ไม่ได้กลับไปไหนนะครับ
งานปีใหม่เมืองอุบลครับ
นะ ถ้าแจกไม่หมดไม่กลับนะครับ
คลื่นมนุษย์ครับคนขนาดได้ครับ
<laughs> นะครับจนถึงวันที่เจ็ดมกราคมนะครับเรียนกระซิบกระซาบกันต่อไปด้วย
คนหลายขนาดครับบ่ธรรมดาครับ บ่ธรรมดาครับ คนเยอะแยะเลยครับ โอ้ยคลื่นมนุษย์ขนาดครับ
บ่าวดำเขาน้ำเราบอกเราบอกหรือหลาย ไปมโหรียังใช่ไหมครับนะ
สวยงามเลยไฟสวยงามขนาด มาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อเมืองอุบลครับ
ขอจูงมือผู้เกียรติพี่น้องทุกท่านนะครับ นะแวะที่นี่
มื้อนี้เป็นวันที่สามแล้วครับ
ชมรมแม่บ้านมหาไทยร้าน มหาไทยนะครับ
ทางเข้าพาเหรด
ร้านแม่บ้านมหาไทยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับน้ำปลาร้าก็มีนะโอ้เป็นกระแสบเลยเนาะนะครับ
ไอ้นี่ ไปจกจกสลากจกไหครับ
นะมีนะครับมีนมมี
ไปจกไหครับ
โอ้ แน่อยู่แน่กินหลายครับนะที่จะได้ติดไม้ติดมือไป
สถานที่ก็ไปจกไหครับ
ดื่มที่บ้านใช้สอยที่บ้านนะครับนะ
ชมรมแม่บ้าน
ทุกรางวัลยี่สิบบาทครับพี่น้อง
ชมรมแม่บ้านจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ทุกรางวัลยี่สิบบาทนะรับรองว่าได้ของติดไม้ติดมือไปได้ในละไฟมโหรี
คลื่นมนุษย์ครับ
<laughs> นะครับสงสัยไปเข้าเข้าห้องน้ำนะครับ